ไปดูที่พัทลุงกันบ้างนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงครับ ข้าวนาปีรอเก็บเกี่ยวถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย ชาวนาครวญหลายสิบปีน้ำไม่เคยท่วม ฝนที่ตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน พื้นที่การเกษตรสวนยางพาราและนาข้าว ที่กำลังสุกรอการเก็บเกี่ยว โดยเฉพาะการปลูกข้าวนาปี พันธุ์พื้นเมืองอย่างข้าวเล็บนก ที่มีการปลูกกันมากในโซนกลางของจังหวัดพัทลุง ทั้งในพื้นที่อำเภอกงหรา อำเภอเมือง อำเภอควนขนุน อำเภอป่าพยอม และอำเภอเขาชัยสน ซึ่งเป็นข้าวที่นิยมรับประทานและมีราคาสูง ซึ่งกว่า 50% ของพื้นที่ปลูกยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต แต่จากหลังเกิดสถานการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน มวลน้ำป่าเข้าท่วม จึงทำให้เจ้าของนาข้าวต้องทำใจกับความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะอาจต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งโรงงานอาหารสัตว์เพียงอย่างเดียว
ด้านนางสุนิสาสว่างรัตน์อายุ 63 ปีนะคะเกษตรกรชาวนาในพื้นที่ตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองกล่าวว่าปีนี้ฝนตกหนักหลายวันค่ะทำให้เกิดน้ำป่าและน้ำไหลหลากเข้าท่วมนาข้าวซึ่งตนเองนั้นทำนาปลูกข้าวไว้ขายและรับประทานในครัวเรือนก่อนฝนตกได้รีบเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะแต่เก็บได้เพียงครึ่งหนึ่งค่ะของพื้นที่ปลูกก็มาถูกน้ำท่วมเสียก่อนที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวนับเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในรอบ 10 ปีของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดพัทลุงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เก็บเกี่ยวไปได้ครึ่งเดียวเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวเพราะจริงๆช่วงนี้มันไม่ใช่เป็นช่วงของการที่จะเกิดน้ำท่วมด้วยนะคะ
เห็นอย่างนี้แล้ว ก็บอกแล้วว่าหลายสิบปีนี้น้ำไม่เคยท่วม
ใช่ค่ะ